วันนี้ก็มาเที่ยวงานวัดกับครอบครัว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาออกหนีเที่ยวนะทุกคน ตอนนี้ อากาศแดดร้อนมากๆอันนี้อยู่กับเคซี แล้วก็ซีเจ กับครอบครัว
ดูสีผิวไป
มากับครอบครัวนะครับทุกคน อันนี้ก็มาเที่ยวงานวัดอะไรสักอย่าง ซึ่งผู้คนเยอะมาก อากาศตอนนี้น่าจะประมาณ สี่สิบ องศาได้ ก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยว วันหยุด holiday นะฮะ
ต้องบอกสิว่าวัดอะไร
เดี๋ยวเรา ตอนนี้นะเรามาถึงวัด
วัดถ้ำผาแด่น
วัดถ้ำผาแด่น
จังหวัดสกลนครค่ะ
จังหวัดสกลนคร ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ เจ้ อันนี้ต้องรอคิว คนเยอะมาก
ตอนนี้เวลาเที่ยงตรงนะเที่ยงตรง เราจะได้ขึ้นแต่ประมาณเที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งไม่มีอยู่จริง
บ่ายโมง
ไม่ใช่
ไปแล้ว เจอกันข้างบน
โกโก้
ก็ก็
โกโก้
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out.
พอแล้ว
ด้านไหนเลยครับเดินด้านไหนเลย เดี๋ยวผมจะขนขึ้นรถ
ไปงาน
ด้านไหนเลยครับรถมาครับ
เบอร์เจ็ดเด้อเบอร์เจ็ดเด้อ
เราทุกคนตอนนี้เราถึงข้างบนแล้ววัดถ้ำผาแด่น คนเยอะมาก
ถ้าเกิดสมปรารถนาอีกหนึ่งอันรวมเป็นแล้วสี่ร้อยบาทที่ชื่ออะไรครับ คุณวัฒนพงศ์สิทธิศักดิ์ร่วมทำบุญมาสี่ร้อยบาทอนุโมทนาเอาสีไหนลูก ต้องเอาสีเหลืองเด็กน้อย นะครับเอาสีเหลืองไปจะได้เจริญรุ่งเรือง
นี่นี่นี่
เอาขึ้นไปด้านบนนะครับไปให้ไปแก้ความประสงค์ได้เลยไปวางตาด้านบนไปเลือกได้เลยว่าจะเอาลูกไหน ลูกละสามพันบาทให้รับมีดให้กระเป๋ายกเป็นลูกนิมิตนะครับ คุณพ่อเชื่อ ทองลูกนิมิตแล้วยังได้ผ้ายันอีกหนึ่งผืนเนี่ยเป็นสุดยอดเลยนะครับ ที่ขอความเมตตาของหลวงพ่อปากรอันตวิโรหลวงพ่อ
พาลูกอยู่ พาลูกย้อนอยู่
วัดถ้ำผาแด่นนะครับท่านใดที่มาร่วมบุญในวันนี้ ผ้ายันมอบให้ทุกคน ครับ ทุกคนนะ
เอาละทุกคนตอนนี้เรามาถึงวัดถ้ำผาแด่นนะครับจังหวัดสกลนคร ซึ่ง อากาศตอนนี้ร้อนมากสามสิบกว่าองศาได้ แล้วก็นี่คือภาพบรรยากาศ ด้านบนวัดนะครับทุกคนสวยมาก พญานาคองค์สวยมาก แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทข้างบนด้วย อันนี้คือรอยพระพุทธบาท นะครับ แล้วก็มีคน โดนเรียงเสียงทาย กันเยอะเลย
ลงเลยลงเลยทีเดียวลงเลยลงเลย
How do you feel?
I'm happy. What do you mean?
For me, happy, but it's so hot, but it's very hot now.
แสงแดดเยอะมาก
ร้อนเว้ย เอาล่ะทุกคนตอนนี้ เราปล่อยให้กับทางครอบครัวเขาได้เที่ยวชมบรรยากาศแล้วก็โยนเหรียญเสี่ยงทาย ไปก่อน อันนี้ส่วนตัวผมก็คือหลบแดดก่อนทุกคนว่าอากาศร้อนมาก อากาศคือสามสิบกว่า แต่ตอนร้อนตายหาแต่ว่ามีต้นไม้เยอะ อากาศเย็นไหมก็เย็นนิดนึง นั่นแหละแล้วก็อากาศก็ร้อนอยู่ดีด้วยความที่ ประเทศไทย นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวปล่อยให้กับครอบครัวผมเขา ไป เสี่ยงทายก่อนหลังจากนั้นเดี๋ยวเราเดินรอบบรรยากาศวัดเล็กๆน้อยๆทำบุญนะครับผมในครอบครัวก็ นั่นแหละ หลังจากจบของที่นี่ก็ไม่รู้จะไปไหนต่อนะเห็นบอกว่าจะไป อีกที่ที่หนึ่งคือพญาเต่างอยวัน อืมก็นั่นแหละเดี๋ยวเอาไว้ไปดูกัน เอาละทุกคน ตอนนี้ เราก็ลงมาข้างล่างแล้ว หลังจากที่ขึ้นมาด้านบนไปวัด
ชิโกซาโปดิเลีย
อืม หลังจากที่เราขึ้นขึ้นไปแล้วก็ลงมาก็ตอนนี้อยู่แถวข้างล่างตรงลานจอดรถร้านอาหาร ก็เดี๋ยว พากันกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อ
สวีทซาโปดิเลีย
yes with เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำการรับประทานอาหารทานข้าวกันแล้วก็ ไปกันต่อ นะครับทุกคนตอนนี้อากาศร้อนมากๆร้อนแบบสุดๆเลย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับทุกคน
เอามาไปด้วยฉัน
พูดไม่พูดยังกับ
เอ
มามานักใจลูก
เอาละทุกคนตอนนี้เราถึง สถานที่ที่สองแล้วน่าจะเป็นสถานที่สุดท้ายของทริปทริปนี้นะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ location พญาเต่างอยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังพามาม้าผมไป ทาแป้งขูดเลขแป้งก่อน
โอเคแหละ
Really good.
ห้าแปดแปดห้า
อ๋อห้าแปดอยู่นี่นะแม่
ซื้อร้อยได้ล้านหนึ่งว่า
แม่ห้าแปดนะแม่นะแปดห้าอยู่นี่นะแม่นะ ไอ้ลูกอีลามามุนหนึ่งที่ลูก
ร้อนมากมากค่ะ
เออไปนั่งขายให้ยายไป
คุณ
แปดห้าแล้วนี่ก็ห้าแปดใบเดียวนี่แม่
ได้หลักพระบ้านเรือน
ห้าห้าแปด
เชิญเปิดตัวพวก
แปดห้าแปดใบ
บุญงอบุญศรีวิชัยและครอบครัวของคุณบุญงอคำจันดีพี่น้องอาสา
ซื้อเหรอ
เข้ามาเนี่ยเข้ามา
นี่คือบรรยากาศ
มาสามคนเลยเข้ามาเลยยับมา
ของความเชื่อของคนอีสานพญาเต่างอยของคนสกลนครนะครับ
วางใต้นี่ ดอกไม้นี่ได้มาเออวางในนี้มันจะมีเขาวางได้
เดี๋ยวไปบรรยากาศให้ดูด้วยกัน นี่
แม่แม่แม่อย่างนี้
มีองค์พญานาคด้วยสวยมาก
จันทวิ จันทวิไลพรหมวิไล
ซึ่ง
เออบุญลือคุณจันแก้ว
อันนี้คือพญาเต่างอยช่วงหนึ่งมีดังมากๆนะครับทุกคน
มามาแม่เข้ามา
เนื่องจากว่า
วางวางวางไว้ใต้ก็ได้
มีการถูกหวย รางวัลต่างๆนานา ก็เลย เป็นการเหมือนกับความเชื่อของคนอีสานแถวๆนี้นะครับทุกคนนี่ก็ภาพบรรยากาศต่างๆผู้คนก็ไหลมาเทมา
วิไลวัน
กันเยอะมากเลย
คุณพระจันทร์เอา เลย
เดี๋ยวขอตัวออกไป เข้าไปทำบุญนิดนึงนะทุกคนนะ ชวบเอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ เอ่อ พอดีเมื่อวานนะครับทุกคนก็ไป เอ่อพอดีเมื่อวานก็เราก็ได้ทำการไปเที่ยวนะครับผมไปเที่ยววัดต่างๆนะครับครอบครัว แล้วก็ <coughs> พอก่อนจะกลับถึงบ้านเราก็ เหมือนกับเอ่อ ซื้อของเล็กๆน้อยๆมากินพวก หมูทำหมูกระทะกันกินที่บ้านแต่ลืมอัดคลิปเก็บไว้เออลืมอัดคลิปต่างๆก็เลยแบบ ยุ่งๆอยู่ ก็เลย นะครับทุกคนก็เลยไม่ได้อัดคลิปไว้ <coughs> ซึ่งพอมันอัดคลิปไว้ก็ตอนนี้ก็คือเช้ามาอีกเช้าตรู่อีกวันหนึ่งแล้วก็ตอนนี้สว่างแล้วเนาะ <laughs> อยากที่เห็น ก็นั่นแหละทุกคนก็ ก็จะมาปิดคลิปนี่แหละเออก็ซึ่งอาจจะบอกว่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าดีนะทุกคนแบบนานๆแบบ นานทีที่แบบว่าเราจะไปเที่ยวกับครอบครัวครบทั้งห้าคนนะห้าคน ก็ยากมากที่จะคบกันอย่างครบทุกคนอย่างนี้ ซึ่ง มีโอกาสเราก็เลยได้ไปนะครับ แม้ว่ามันจะแค่ที่วัดธรรมดาที่ที่แถวจังหวัดสกลนครแถวบ้านก็ตาม แต่ เออก็มันก็เป็นแบบว่าความรู้สึกแบบว่า feeling ที่ดี ที่เราได้แบบไปพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งหมดเนาะเราไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสอย่างนี้อีกตอนไหนถ้าเกิดเราได้ทำงานก็ต่างคนก็ต้องทำงานน้องชายก็ทำงานแล้วส่วนตัวผมก็ยังว่างงานอยู่เออนั่นแหละน้องสาวก็เรียนหนังสือซึ่งวันนี้น้องสาวก็จะกลับที่โรงเรียนเหมือนเดิมประมาณนั้นซึ่งมันก็ไม่มีโอกาสที่จะอย่างเงี้ยบ่อยๆ <coughs> ก็เลยโอเคแล้วก็นั่นแหละซึ่งก็นั่นแหละทุกคนก็ไม่มีอะไรก็คลิป vlog ประมาณนี้เนาะก็เป็นคลิป vlog ในการไปเที่ยวกับครอบครัวกับ family ในหนึ่งวัน นะครับทุกคนก็ ก็นั่นแหละเดี๋ยวมีโอกาสจะไปเที่ยวอะไรต่างๆกับครอบครัวเพิ่มเติมมากขึ้น ถ้ามีโอกาสนะครับทุกคนแล้วก็ มีแผนไว้ในอนาคตล่ะถ้าเกิดว่าผมมีงานทำน้องชายมีงานทำแบบดีๆอะไรต่างๆแบบว่า เป็นหลักปักฐานอะไรต่างๆเรียบร้อยก็คงจะ หาแบบว่า <coughs> วันหยุด holiday ครับอาจจะแบบไปเที่ยวทะเลบ้างอย่างเงี้ยให้เขาได้เปิดหูเปิดตัวเปิดตาที่ใหม่ๆบ้างไม่ใช่แค่วัดแถวๆบ้านอะไรอย่างนั้นเนาะก็ประมาณนั้นนะทุกคนก็โอเคก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนก็อาจจะมาปิดคลิปธรรมดานี่แหละเพราะเรายังไม่ปิดคลิป <laughs> ก็โอเคทุกคนก็ไม่พูดอะไรมากมายก็ขอปิดคลิปไปเพียงลาไปเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปใหม่ นะครับทุกคน ฝากกดติดตามช่องด้วยนะจ้าทุกคน บ๊ายบาย